คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมเด็กๆควรปั่นจักรยานกินขนมไปพร้อมกันในการรับชม
ก็สวัสดีผมไม่มีชื่อ Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA Roleplay อีกเช่นเคย ก็วันนี้นะทุกคนผมก็ ไม่อยากจะพูดนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้ทำอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็ที่ใครได้ติดตามมาก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะ ก็เฮียแหละ <laughs> ไม่ใช่นะผมจะย้ายเซิร์ฟแล้วนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะก็เกี่ยวกับเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นเซิร์ฟไอ้นี่นะ เซิร์ฟที่ผมจะไปเล่นน่ะคืออะไรเรียกว่าอะไร World of Roleplay มั้ง เขาบอกว่าเห็นเซิร์ฟนั้นมา roleplay จ้าเลยก็เลยอยากไปลองเล่นดูนะทุกคนนะ แล้วไปลองเล่นดูว่ามันจะ roleplay จ้าจริงไหมนะทุกคน แล้วก็ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกนะ แจกบวกสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสอะสมมติคุณได้วันนี้ผมแจก ID ผมนะ ID ตัวเนี้ยใช่ไหม ตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่มันมีอะไรบ้างนะ ก็มาดูกันก็เนี่ยก็จะมีเงินแล้วก็มีเกาะให้นะเกาะเนี้ยบางคนก็จะ craft ได้ต้องเก็บตังค์เป็นล้านเลยนะต้องมีตังค์ล้านหนึ่งอะถึงจะ craft เกาะได้นะทุกคนนะซึ่งคุณก็จะได้ไปฟรีๆนะแล้วแถม ID ผมเนี่ย รหัสตอนนี้ก็18แล้วนะทุกคนนะเอ้ยรหัสเราทุย อะไรเลเวลก็18แล้วนะแล้วก็จะมีรถ1คันนะทุกคนนะกระเป๋า อะไร อาชีพนะเวล3นะแล้วกระเป๋าแร่เวล1นะ ก็จะมีแค่นี้ละมั้ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนการเปลี่ยนรหัสนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครจะเปลี่ยนรหัสสมมติใครได้ ID ผมนะ ก็ให้ทำงี้นะทับแล้วก็ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะเปลี่ยน นะคำว่าเปลี่ยนนะ เปลี่ยน แล้วพอเอาเปลี่ยนผาแล้วก็เว้นแล้วก็ ID ที่แล้วก็พิมพ์เลขนะว่าที่เราจะเปลี่ยนอะ พิมพ์เลขไปเลยนะที่เราจะเปลี่ยนนะทุกคน เราจะเปลี่ยนเลขอะไรก็ได้นะทุกคนนะ ส่วนกติกาเอ้ยทุยกติกาทุยก็ เป็นอะไรของกูเนี่ย จบแล้ว ส่วนกติกากันได้ดีนี้ที่ผมจะแจกฟรีๆไปเลยนะคือ ให้คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกนะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะซูมใต้คอมเมนต์นะเพื่อเอาไปแจกนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมขอออกแกงก่อนเดี๋ยวออกแกงให้ดูด้วยเพื่อใครออกแกงถ้าจะออกแกงเนี่ยมันจะมีเสียอย่างคือคุณต้องตายอ่ะ อันนี้ไม่เป็นบังคับเลย การออกแกงก็ไม่ยากครับกดตัว Y แล้วกด N อะไร setting แล้วอะไรนะ อันแรกนะแล้วก็กดไปที่เนี่ยมันจะมีคำว่าออกแกงนะ ออกจากแก๊งเนี่ย โอเคตกลงนะเห็นปะมันจะตายทันทีเลยนะเห็นไหม ถามว่าตายแล้วไปไหนก็นั่นน่ะสิตายแล้วไปไหน ก็ทับไปเลเบลเลยครับ จะได้ไม่ต้องรอนะ เลเบล แล้วก็ทับก็เลยนะทับ เกิดเลยนะ
มันเขียนว่าอะไรอะตรงข้อคว
แล้วก็ถ้าใครได้ ID ผมไปเนี่ยให้ทุกคนบอกอยู่นะว่าไม่ใช่ผมแล้วอ่ะเขาน่าฟังเสียงกันน่าจะรู้มั้งถ้าคุณเปิดใหม่อ่ะบอกว่าไม่ใช่ผมแล้วนะคือผมย้ายเซิร์ฟไปแล้วอะไรประมาณนั้นถ้าใครได้ ID ผมไปนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะก็ คลิปหน้าก็จะเป็นไอ้นั่นเซิร์ฟ World of Roleplay นะก็จะเป็น เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นซีซั่นนะผมจะใส่เปลี่ยนซีซั่นนะก็จะเป็นซีซั่น2นะ สำหรับ World of Roleplay นั้นอันนั้นนะ ผมการันตีเลยแล้วว่าคลิปหน้าเนี่ยขอแบบสนุกสนุกฮาๆอะไรล่ะอาจจะปั่นๆหน่อยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายจุ๊กกู